สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรครับ
พี่หนุ่ยค่ะ
พี่หนุ่ยโอ้พี่หนุ่ย
ค่ะ
กำลังสับหมูอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
โหวันนี่หมูกี่โลเนี่ย
ใช้วันละ 20 โลค่ะ
20 โลแต่นี่มีในนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็ มีหมูกรอบ มีหัวใจมีปอด
เอ อ ปอด
มีหนังมีไส้
มีหนังหมูมีไส้
มีเต้าหู้มีหมูต้มมีตับ
เต้าหู้ หมูต้ม
แล้วก็มีไข่แล้วก็มีเลือดหมูค่ะ
อ๋อ ขายมากี่ปีแล้ว
40 กว่าปี
ตรงนี้เหรอ
ค่ะ ตรงนี้เพราะรุ่นแม่ 10 ปีแล้วหนูมา Gen 2จ้ะ
เนาะ ก็40 ปีเป็นเจน2โอ้โหขายวันหนึ่งเยอะไหม
ค่ะ ก็เยอะนะ ประมาณ 20 โลอะ
20 โล
หมูอะ
อยู่ในตลาดนี้เลย
ใช่
ดั้งเดิมเลยตรงนี้เลย
ดั้งเดิมไม่ไปไหน
คุณภาพความอร่อยคงทนไปได้ไง40 ปี
ก็สูตรคุณแม่อะค่ะ ก็เราก็ดั้งเดิมเราไม่เปลี่ยนสูตร
อืม
เราก็จะอย่างงี้ตลอด คือเป็น
อย่างนี้ตลอดเลย
ก๋วยจั๊บโบราณ ก็คือจะมีลูกค้าเก่าเยอะมากค่ะ แล้วก็ได้ลูกค้าใหม่ในแอป
เยอะมากนะนี่ของเต็มเต็มจุกๆเลยเต็มไปหมดเลยนะดูในตู้นะคุณผู้ชมยังเต็มเต็มเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
50 บาท60 บาท
ค่ะ
ถือว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงค่ะ อิ่มค่ะ
อิ่มเลย
ให้ลูกค้าอิ่ม เพราะว่าเราขายถูก หรือว่ากำไรน้อยหน่อยช่างมัน แต่เราอาศัยว่าเราได้เยอะ ขายจำนวนเยอะ จำนวนชามอะเยอะค่ะ
แล้วตอนนี้พวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรเนี่ยน้ำซุปน้ำอะไรเงี้ยน้ำพะโล้อะไรเนี้ยทำเอง
ทำเองหมดค่ะ ทุกอย่างนี้ทำเองหมดค่ะ
คือรับสูตรรับ
ก็ต้อง จากคุณใช่
ทายาทมา โอเคฝากร้านด้วยเนาะ
ค่ะ
นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาคุณผู้ชมเข้ามาชิมกันได้นะที่ตลาดเตาปูนนะอ่ะฝากร้านครับ
ค่ะ ฝากร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นเตาปูนด้วยนะคะ อยู่กลางตลาดเลยค่ะ
ปิดวันไหนหยุดวันไหนเนี่ยหยุดวันไหน
คือไม่ค่อยหยุดค่ะ นอกจากว่าเราจำเป็นหรือมีธุระที่จะต้องไปไหน อย่างเงี้ยค่ะ หรือหมอนัดอะไรก็หยุด แต่ว่าถ้าวันหยุดประจำจะไม่มี ก็จะขายทุกวันค่ะ
ครับผม ขายได้กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ครึ่งค่ะ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0816599871 ค่ะ
สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง
ใช่ค่ะ
โทรมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอทางรายการชิมสักชามหนึ่งแต่ไม่ต้องเยอะนะครับ
ค่ะโทรมาก่อนได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะจุก
ได้ค่ะค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับเจ้าของร้านคุณหนุ่ยเป็น generation ที่2รุ่นที่2ง่ายๆเดี๋ยว ทำมาให้1ชามอันนี้50 บาทนะคุณผู้ชมน่าทานมากอันนี้ผมนั่งหน้าร้านมีที่นั่งนะข้างในมาเนี่ยมีโต๊ะนั่งนะ เช่าห้อง1ห้องเลยดูน่าทานมาก50 บาท เยอะมากนะ จุกๆนะคุณผู้ชมนะอย่างนั้นนะแต่ว่า อันนี้เฉพาะเครื่องนะผมสั่งเอาเส้นน้อย ไม่ต้องเยอะแต่เครื่องก็เยอะนะคุณผู้ชมดูน่าทานมากในชามเนี่ยบอกเลยนะคุณผู้ชม มีไส้ มีตับคุณผู้ชม มีเลือด ขาดไม่ได้เลือดก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ ไข่แน่นอนยิ่งขาดไม่ได้ มีหมู นะครับมีเต้าหู้ พวงคุณผู้ชมเต้าหู้พวงนะครับแล้วก็หมูกรอบ หัวใจ มีหัวใจนะครับ มีหัวใจด้วยโอ้โหง่ายครบอ่ะเครื่องนี้ครบมีหนังหมูด้วยครบชิมแล้วนะครับลองชิมดูนะครับคุณผู้ชม อร่อยครับคุณผู้ชม น้ำก็เข้มข้นเลยนะคุณผู้ชมนะ น้ำข้นเข้มข้นมากเลย ชามนี้50 บาทไม่แพงนะคุณผู้ชม อร่อยเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริษัทตีเพชรอินเซลนะครับที่พามากินของอร่อยนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นในตลาดเตาปูนครับกับใหม่อีซูดีแม็กหรือลิมิตพิชิตโลกครับและอีซู ดีแม็ก 2.2 DDI Max Force นะครับอันนี้บอกได้เลยว่าเทคโนโลยีสุดยอดมากๆครับไม่ง่ายเลยว่า ใส่มาครบเครื่องใส่มาเต็มลำนะครับกระบะเมืองไทยสัญชาติคนไทยสุดยอดจริงครับ